ครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงอะไร Emperor Tarot นะครับผมโยโฮวันนี้เคนจะมาในหัวข้อที่ว่า คุณเคยทำคุณงามความดีบุญบารมีในเรื่องใดไว้บ้างนะครับ แล้วเรามาดูกันหน่อยว่าผลบุญคุณงามความดีนั้นกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้คุณในเรื่องใด วันนี้ขอนำเสนอเบอร์ 0990997898 นะครับ แล้วก็เบอร์ 0988118111 นะครับ แล้วก็เบอร์ 0939666666 นะครับผมทะเบียนตอง 8 นะครับ ทะเบียนรถยนต์ ทะเบียนประมูลนะครับ ปี่เซียะทองคำแท้ 99.99% หยกอเวนจูรีน หยกพม่าสร้อยข้อมือหยก แล้วก็คอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ คอร์สเรียนโหราศาสตร์ไทยเคนสอนฟรีนะครับ มาเรียนได้เลย และใครสนใจดูดวงส่วนตัวเคนหนึ่งใบแดงมีทองเท่านั้นเองนะครับผมโยโฮ มาดูกัน <coughs> คุณงามความดีที่คุณเคยทำมีเรื่องใดบ้างนะครับ ขอเช็คก่อน มาดูกันว่า คุณงามความดีที่คุณเคยทำมีเรื่องใดบ้าง <coughs> สามดาบนะครับ คุณเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น นะครับ ทำคุณคนไม่ขึ้นจริงๆนะ คุณเป็นคนแบบว่ายอมเจ็บ เพื่อผู้อื่นนะครับ หรือว่าตัวคุณเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้นจริงๆนะฮะ ช่วยเหลือใครเขาก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของคุณนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันไป ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจคุณนะครับ เขาเห็นสิ่งที่คุณทำนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นหมดนะครับ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะฮะ <coughs> รวมถึงว่า คุณงามความดีของคุณเนี่ยนะครับ เป็นที่พอใจของเบื้องบนมากๆเลยไปกันต่อฮะ ดูว่าคุณทำความดีในเรื่องใดไว้อีกนะครับ บางคนเนี่ยเคยสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างสถานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ สร้างรูปปั้นสร้างเทวรูปสร้างพระพุทธรูปนะครับ เคยร่วมสร้างนะต่อไปนะครับ คุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะครับ เป็นคนกล้าหาญโอ้โหเดอะซันออกอะ <coughs> บุญคุณเยอะนะครับ ผลบุญเยอะก็จริงแต่แลกมาด้วยการที่เราทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับ มักจะมีคนมาทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยๆนะครับ เพื่อนฝูงมิตรสหาย นะครับ แต่ผลบุญนั้นน่ะมันแรงจริงนะคุณนะ นะครับ ไปต่อ คุณงามความดีของคุณในเรื่องใดอีกที่คุณเคยทำไว้นะฮะ The Devil อะไรที่เป็นเกี่ยวกับการคดโกง ใครชวนคุณไปทำในเรื่องที่ผิดคุณไม่เอาเลยนะฮะ คุณไม่เอาเลย คุณไม่ยุ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มา ชวนคุณ หรือล่อลวงคุณให้ไปทำในเรื่องที่ผิดเล่นการพนัน หรือ ชวนทำอาชีพผิดกฎหมาย คุณไม่เอาเลยนะครับ ต่อไปสี่ไม้เท้านะฮะคุณเคยช่วยบริจาคของหรือมอบของให้ผู้อื่นนะครับ ให้กับคนไร้โอกาสต่อไป The Wheel of Fortune คุณมีโชคชะตาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ เป็นโชคชะตาที่ดีมากนะครับ แล้วคุณก็มีความกตัญญูกตเวทีรักครอบครัวมากๆนะครับ คุณรักเด็กนะครับ คุณมีคู่รักติดตามมาจากอดีตชาติด้วย คุณลองสังเกตตัวเองนะ ว่าคุณ ผิดหวังเรื่องความรักบ่อย เพราะคุณมีคู่แค่คนเดียวนะฮะ คนคนนั้นเขาก็รอพบเจอคุณอยู่เหมือนกัน หรือเจอแล้วนั่นแหละนะฮะ แล้วรอสมหวังไปกันต่อฮะ ผลบุญคุณงามความดีที่คุณเคยทำจะส่งผลกับคุณในเรื่องใดนะครับ หนึ่งเหรียญ เรื่องการเงิน นะครับคุณมีโอกาสได้เงินก็อ๋อการเริ่มต้นใหม่หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้านะครับ หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้า เรื่องงานเรื่องเงินนะครับ โอกาสต่างๆนะฮะ The Tower นะครับ การจบสิ้นกับเรื่องเก่าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความขาดแคลน ความยากจน หรือ ปัญหาทางด้านของการเงินนะฮะ ปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่างๆเนี่ย มันจะจบสิ้นลงและกลายเป็น The Empress นะฮะ พลังงานแห่งความสุขนะครับ ความสมบูรณ์นะฮะ ไปกันต่อ มันเหมือนว่าจะจบสิ้นเรื่องเก่าๆนะครับ อะไรก็แล้วแต่ คุณกำลังจะค่อยๆขยับไป The Lover นะฮะ โอ้โห มันจะส่งผลในเรื่องของความรักนะ คนรัก คนเมตตา คนเอ็นดู หรือถ้าเกิดคุณมีคนที่อยู่ในใจอ่ะ คุณก็จะสมหวังได้นะครับ คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยนะบางคนนะครับ โอ้โห หกไม้เท้า ชัยชนะนะครับ ความสำเร็จ การเงิน ต่อไป อัศวินถือดาบ ชีวิตคุณมันจะก้าวหน้าแบบรวดเร็วมากนะครับ มีคนให้ความสนใจนะฮะ ไปต่อ ดูกันต่อว่าคุณงามความดีของคุณกำลังนำพาเรื่องใดมาอีกนะครับ Justice ความยุติธรรมนะครับ คุณเป็นคนแบบตรงไปตรงมามีความยุติธรรมสูงอะนะครับโอ้โหหกไม้เท้า คุณน่าจะสำเร็จอะสิ่งที่คุณรอคอยปรารถนาเรื่องการเงินนะ ผมยินดีด้วยอะคุณอาจจะได้เงินเร็วๆนี้แหละนะครับ เงินก้อนโตก้อนใหญ่นะครับ สรุป7ถ้วย ตัวเลือกสิ่งต่างๆ โอกาสต่างๆ จะเข้ามาในช่วงนี้นั่นแหละคุณนะครับ โอเค ขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณปรารถนาก็แล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโย